เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่ไปพยายามตรวจค้นผู้ต้องสงสัยนะคะล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้นะคะก็ถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชบุรีทำการส่งตัว10ตำรวจเอกไกรสิทธิ์นาคแสงอายุ32ปีผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร โพธารามขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกองกำกับการโรงพยาบาลตำรวจเพื่อย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมีพลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพันตำรวจเอกศิรเมธพันมณีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเดินทางไปส่งด้วยเพื่อความรวดเร็วและ ป้องกันที่จะไม่ให้มีการกระทบกระเทือนทั้งนี้สืบเนื่องมาจาก10ตำรวจเอกไกรสิทธิ์นาคแสงผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโพธารามถูกอาวุธปืนขนาด 11 มิลลิเมตรยิงเข้าที่บริเวณคอด้านขวาอาการสาหัสเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลต้องนำส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรีเพื่อทำการผ่าตัดช่วยชีวิตเป็นการด่วนและนอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคนคือ10ตำรวจตรีชานรงค์รุ่งเรืองอายุ 30 ปีเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสอบสวนแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้10ตำรวจตรีชานรงค์นั้นได้ให้การว่าก่อนเกิดเหตุอยู่ประจำตู้ยามที่บริเวณตู้ยามตำบลชำแระพร้อมกับ10ตำรวจเอกไกรสิทธิ์นะคะเมื่อได้รับแจ้งจากนายสมบัติคำละไม้อดีตกำนันตำบลชำแระอำเภอโพธารามว่ามีชายต้องสงสัย2คนค่ะมานั่งซุ่มอยู่ที่บริเวณป่าละเมาะห่างจากบ้านของกำนันประมาณแค่200 เมตรจึงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตรวจสอบโดยตนเองนั้นเป็นคนขับส่วน10ตำรวจเอกไกรสิทธิ์ผู้บาดเจ็บเป็นผู้ซ้อนท้ายเมื่อถึงบริเวณหน้าบ้านกำนันก็พบชาย2คนนะคะขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Click สีเทาดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับผ่านหน้าไปจึงได้ขับขี่ตามไปเพื่อขอตรวจสอบเนื่องจากรับแจ้งว่ามีชาย2คนมานั่งซุ่มอยู่หลายวันแล้วค่ะจึงตรวจสอบปรากฏว่าชายทั้งสองคนนั้นกลับเร่งเครื่องหนีและคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายหันกลับมาใช้อาวุธปืนยิงใส่2นัด จนทำให้กระสุนปืนถูก10ตำรวจเอกไกรสิทธิ์ทำให้ชาวบ้านต้องช่วยกันระดมนะคะส่งร่างของ10ตำรวจเอกไกรสิทธิ์ที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาแต่ว่าก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรีก่อนที่จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นก็พยายามที่จะใช้วิทยุสกัดจับตามเส้นทางต่างๆแล้วแต่ก็ไร้วี่แววของตัวคนร้ายค่ะ
สรุปขณะนี้ อาการเป็นไงบ้าง
อ๋ออาการต้องให้พยาบาล